Buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma, saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho. ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุข
ทุกท่านครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ของนายกคนใหม่นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้มอบความไว้วางใจให้กับผมมาปฏิบัติหน้าที่นายกสมาคมนะครับ ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ มีอะหยังก็ว่าได้นะครับ เพราะผมเป็นคนที่เปิดเผยนะครับ มีอะหยังก็ว่ามาได้เลย ปะไผปะ อันไหนที่ดีก็แนะนำมา อันไหนที่บ่ดีก็ว่ากันได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เฮาจะอู้เรื่องของเฮานะครับ ได้รับการประสานงานจากธนาคารกรุงไทยสาขาเชียงคำนะครับ ซึ่งมีสมาชิกเฮาหลายๆ ท่านนะครับ ที่ใช้บริการและกำลังจะใช้บริการเกี่ยวกับเงินกู้
ผมเป็นตัวแทนของกรุงไทยเชียงคำเนาะ ขออนุญาตอู้เมืองแล้วกันนะครับเนาะ ก็พอดีว่ามีโปรโมชั่นของสินเชื่อบำเหน็จตกทอดมานะครับผม ก็จะเป็นตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นปีนะครับ ถ้าท่านใดที่ยังบ่ได้กู้เตื้อนี่นะครับผม ก็สามารถไปขอหนังสือรับรองสิทธิ์นะครับ เอาไปกู้ที่กรุงไทยได้ โดยที่ตอนนี้นะครับ มีโปรโมชั่นให้ก็คือว่า 2 ปีแรกนะครับ เปิ้นจะลดดอกเบี้ยให้เหลือ 3.49 นะครับ เป็นเวลา 2 ปีนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นอัตราดอกเบี้ย 4 บาทโดยประมาณนะครับ ตลอดอายุสัญญานะครับผม ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ยังบ่ได้กู้เตื้อนะครับเนาะ แล้วก็ไปยื่นกู้ อัตราดอกเบี้ยมันอาจจะสูงกว่านี้เนาะ ก็สามารถไปกู้ท็อปอัพได้นะครับเนาะ ถ้าเกิดว่า เงินต้นทั้งหมดเกิน 30,000 บาท ก็ ถือไปที่ธนาคารกรุงไทยฝ่ายสินเชื่อได้เลย แล้วก็ช่วงนี้มันจะเปลี่ยนระบบใหม่นะครับเนาะก็จะทำให้เราสามารถหับเงินได้เร็วขึ้นด้วยนะครับผมเนาะ ถ้าหากว่าอัน ท่านใดสนใจเนาะก็ลอง ติดต่อสอบถามไปที่กรุงไทยก็ได้นะครับผม ขอบคุณมากครับผมครับ
ปลาย นะครับ3,000 ปลายเขารีไฟแนนซ์อันนี้คือไปขอกู้ใหม่ แต่ใจยอด นักขึ้น
หนี้เดิมใจหนังสือรับรองสิทธิ์เดิมเนี่ยอันนี้ดอกเบี้ยจะเป็น 4.875 นะครับณเวลานี้ แต่ว่าถ้าเป็นกรณีอย่างหนึ่งก็คือว่า เขาเอาสตางค์ไปปิดหนี้เดิมก่อนเนาะเราไปขอหนังสือรับรองสิทธิ์ฉบับใหม่แล้วมากู้ใหม่ก็จะได้เรทอัตราดอกเบี้ยที่ผมแจ้งไปข้างต้นเมื่อกี้นี่คือ 3.49 ครับผม 084 075 7004 นะครับ 084 075 7004 นะครับ
ดาบตำรวจทองคูณ ไตรธนาเศรษฐ์นะครับนามสกุลเก่าเป็นชาวเชียงขวาง นะครับได้เสียชีวิตเมื่อวันที่15นะครับ แล้วก็ทำการฌาปนกิจที่กรุงเทพนะฮะแต่วันนี้เขาก็เรียกเก็บนะครับเขาก็เรียกเก็บอยู่อันหนึ่งรายใน ครับสมาคม นะครับผมโหเป็นอะไรนะอันนี้ก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่กับต้อยมาเลยนี่นะ ครับ
2565 ประชุมเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 ณ ห้องประชุมสมาคมโรงเรียนบ้านแดนเมืองนะครับ มีผู้เข้าร่วมประชุม 287 คนตามที่ลงรายชื่อนะครับ เริ่มประชุมเวลา 9:45 น.ยินยอมได้นะครับ เรื่องที่ 2 การแข่งขันกีฬาครูบำนาญจังหวัดพะเยา ซึ่งทีมของสมาคมเขาก็ได้รับรองชนะเลิศทีมผสม
นี่นะครับ คณะกรรมการที่ปรึกษานะ มีหนึ่งชัชวาลอมาตย์มณีนะครับอันนี้คนเก่าคนแก่ สองท่านถวันจางผู้ช่วยเหรัญญิกสามท่านนะครับมีนิพาจางวิริยะวรรณนาสังเมืองและเกตมณีสมวิเอกนะครับเป็นนายทะเบียน และเอกสาร นะครับผู้ช่วยนายทะเบียนมีสุทินวิสัยเพียร นะครับคนเดียว สี่รายนะครับเดี๋ยวขอเชิญทั้งสี่รายมาทางหน้าพี่นะครับเพื่อทำการรับรองก่อนนะครับว่าทางสมาคมจะได้ รับท่านเป็นสมาชิกครับท่านแรกครับท่าน พิทักษ์สอนชัยครับเชิญทางหน้าครับ บริเวณนะครับ โดยเฉพาะศูนย์เด็กเล็กนะครับ ขณะนี้ศูนย์เด็กเล็กเปิ้นไปใจ๊ยาของบ่เละเหมือนแต่ก่อนนะครับ แต่ว่าฮู้สึกว่ามันมีโคลน เพราะหยัง เพราะว่ารถเปิ้นขนดินขนอย่างนี้ มันยังมีโคลนอยู่ เล็กๆ นะ โดยเฉพาะอย่างนี้นะครับ ซ่อมแซมอ่างล้างมือกับตี้ห้องส้วมป้อจาย แต่ว่าไว้ก่อนว่า ถึงรวมถึงเก้าอี้นะครับ สัก 50,000 นะ ถึงทำรางน้ำถึงหมดนะ สัก 50,000 นะ
ส่วนนี้ครับ เรื่องแรก แจ้งก่อนนะครับ ท่านที่ส่งเอกสารขอช่วยเหลือที่ติดโควิด แฮงมันบ่ดูดเสียงเนาะ มันบ่ดูดเสียง เมื่อบ่ดูดเสียงผมก็ต้องตะโกนแฮงขึ้นครับ ถ้าหากว่าส่งครับ เรื่องการรับรองเงินเดือน เขตจะส่งหนังสือมาให้ทางสมาคม ในส่วนที่มันเกิน 70 นะครับ เช่น ปัจจุบันนี้ ท่านใดที่บ่มีบัญชีต้องไปเปิดนะครับ อันที่สอง แต่ละรอบมันบ่เต้ากัน อย่างของผมนี่รอบแรก ครูไทยนี่นะ จะเหลืออยู่ สส ไม่ใช่ครับ ครูไทย ก็คือภาคเหนือจะเหลืออยู่ 1 บาท ครูไทยนะครับ 1 บาท 1.9309 สตางค์ หลายท่านคงสงสัยเหมือนผมอะ ผม